สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ครับวันนี้พอดีผมมาโคราชครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวไปทางไหนดีพี่น้องเดี๋ยวหาทางไปก่อน ครับผมว่าจะมาเบิ้งหมายตกปลาครับพี่น้อง อยู่ทั้งบ้านผมนี่แหละครับทั้งโคราช พอดีมาหาแม่ครับ มาหยามแม่ พอได้มาโดนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ้งหมายตกปลานะพี่น้อง ว่าจะมีปลาอย่างบ่โอ้น้ำขึ้นหลายแล้ว อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะพี่น้องเนาะอ่างเก็บน้ำ บ้านหินดาด อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นบ้านเกิดผมเลยพี่น้อง นี่นะครับมองหาอยู่หากิน ของชาวบ้านครับ แต่ตอนนี้น้ำมันหน่อยมันแรงครับพี่น้อง มันจะมีหลายอ่างติดกันอยู่แต่ว่าอ่างนี่สิน้ำหลายกว่านะ แต่ว่าอ่างนี่มีปลากระสูบ ผมจะหาหม่องจอดรถเดินเด้อพี่น้องเด้อ มีปลากระสูบหลายแต่ว่ามันมาสายแล้วจักจะกินเบ็ดให้ผมบ่ ปลากระสูบต้องมาแต่เช้าครับแต่เช้ามืดครับบ่สังกถามันจับฝูง ยามมันแรงใกล้ๆค่ำแล้วก็ยามเช้าครับ ยามมันจับฝูงเนี่ยเขาตีสามารถตีได้ครับ แต่บ่รู้มันจะมีตัวบ่นี่ผมบ่ได้มาโดนละ นี่นะครับ น้ำไหลขึ้นกว่าเก่าอยู่ โอเคเดี๋ยวผมถอยรถกันพี่น้องเก็บรถกัน นี่นะครับสภาพไม้แต่ว่ามันย้อนแสงพี่น้อง ผมยืนในจุดย้อนแสงพอไปจุดอื่นมันก็มันมีแต่ป่าป่าป่าหญ้าครับพี่น้องมันตกบ่ได้ มองนี่มันโล่งครับเนี่ย บริเวณนี้โล่ง เป็นบัวครับพี่น้องบัวหลวง ยาวไปหอดพูดมองเพิ่นก็จะเป็นหม่องสูบน้ำประปาครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาลองเหยื่อใหม่ครับพี่น้องผมเฮ็ดมาเองครับ เป็นเหลี่ยมเนาะ เป็นเหลี่ยมครับเนี่ย ผมใส่ตะกั่วข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวสายยาวมาทางนี้ ผมจะลองสูตรนี้ก่อน นี่ครับ ใช้เบ็ดสามทางตัวน้อยครับแล้วก็ไอ้เนี่ยใบพัด มันจะมาลักษณะนี้ครับพี่น้อง ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง แบบหนึ่งคือ คือคล้ายๆกันครับแต่ว่าใส่ตะกั่วตรงกลางนี่จะน้อยครับเนี่ย ตะกั่วมาเนี่ย ลักษณะนี้ครับพี่น้อง ลักษณะนี้แล้วผมจะลองว่ามันกินสูตรใดพี่น้อง ว่าสิมีโตเพราะว่าผมบ่ได้มาโดนเลย บ่ฮู้ว่าน้ำแห้งบ่หรือว่าปลาหยังบ่นะเดี๋ยวผมจะลองเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวจะลองตีเบิ่งพี่น้อง ว่ามันจะมีโตบ่หรือว่าเนี่ยสูตรเดี๋ยวมันจะกินบ่ผมเฮ็ดมาเนี่ย โอ้ตีบ่ไก่ตำตีไก่นี่ มันเบาครับ หมุนดีอยู่ครับ หมุนดีดีปั๊บปั๊บปั๊บดีเลยเดี๋ยวมับมับมับเลย <laughs> หลุดครับพี่น้อง การมือถือเบ็ด มาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกครับพี่น้อง นี่เลยครับ กระสูบ ตัวก็โอเคอยู่ครับประมาณสามนิ้วครับพี่น้อง พอดีเห็นมันขึ้นแล้วตีไปกินนี่เลยครับ แต้มที่สองแล้วครับ ใส่ลูกกลับมาเลยพี่น้อง นี่เต็มเลยพี่น้อง เพราะน้ำมันตื้นโพดได้กินเมื่อกี้มั้งเนี่ย แล้วต้องตีมันจะผุ่นพี่น้อง มันเป็นร่องน้ำไหลไหลลงอ่างครับ เมื่อกี้ขึ้นสี่ตัวหาตัวไล่กัดปลาหน่อยอยู่ ลองแล้วผมจะลองตีเบิ่ง กัดอยู่พี่น้องกัดอยู่แต่ว่าโดนเบ็ด หลุดแล้วพี่น้อง กัดซีเทียล่ะบ่โดนเบ็ดเลยพี่น้อง บ่โดนเบ็ดเลย น้ำมันตื้นเกิน ตึกมันย้อนจ่อๆจังได้พี่น้องเนี่ย กระสูบแต่จะคายออกหมดแล้วพี่น้องเนี่ยท้องแปะๆเนี่ยแต่จะคายหมดแล้วล่ะ กระสูบจุด กระสูบจุดพี่น้อง คายแล้วล่ะครับมันท้องแปะๆล่ะ มันหมดมันมันหอดหน้าฝนแล้วมันอาจจะคายหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องย้ายไปตัวใกล้ๆเอาตั้งใจได้ ตื่นนี่เมื่อไรพี่น้องมันตื่นลงลึกเมื่อไร ครับก็โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ผม บ่พร้อมนะครับ อุปกรณ์บ่พร้อมเลย คือผมเงียผมเฮ็ดมาเองนี่ก็ผ่านอยู่ครับ เนี่ยผ่านอยู่เป็นเหลี่ยมเฮ็ดเองครับ อุปกรณ์เฮ็ดเอง ผ่านอยู่ครับปลากินแต่ว่าปัญหาคือรอบไอเอ็นผมเนี่ยพีอีผมเนี่ยมันใหญ่เกินครับเนี่ย เส้นบักใหญ่เลยพอตีไปมันฟูครับ มันฟูกว่านี้ ประมาณสี่รอบหารอบแล้วฟูผมก็นั่งแกะอยู่แกะโดนเตือบไปกินเลี้ยวเพราะว่าเงียมันเบาแล้วก็เส้นมันใหญ่ครับตีไปมันจะฟูมันพันกันเลย ก็เลยบ่บ่บ่ค่อยพร้อมครับ เกิดว่าจะเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องแค่มาลองเหยื่อเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับปลากระสูบ ก็ได้จักเตรียมบุญเดียวผมให้เบิ่ง ผมใส่ถุงเอา <laughs> โอ้ย มันฟูมันฟูรู้ครับนั่งปลดว่าสัน เนี่ยได้ได้ปลาสี่ตัว กระสูบซ้ำนี่แหละพี่น้อง สูบจุดได้สี่ตัว พอได้ปิ่งอยู่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ได้สี่ตัวครับตกข้าวเดียว ถือว่ามาเนี่ยเอ้ยเนี่ยผมเนี่ยได้อยู่ครับโอเคผ่านอยู่เนี่ยแบบนี้ แต่ว่า สายพีอีมันต้องเป็นสายพีอีหน่อยๆครับพีอีหนึ่ง พีอีหนึ่ง หนึ่งทักแปดก็ได้พีอีหนึ่งจะดีกว่าหนึ่งหรือหนึ่งทักแปดก็ได้ มันสิเบาสิเพียวกว่านี้ครับอันนี้มันเส้นใหญ่เกิน อันนี้สำหรับตกปลากระพงครับเส้นใหญ่ไปเนี่ย ตกปลากระพง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาตกปลาอยู่บ้านบ้านผมเนาะก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ เฮียกับผ่านปลาก็กินดีอยู่ปลาก็หลายอยู่ขึ้นขึ้นหลายอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันฟูกมันก็แกะบ่ไหวครับพี่น้องก็จะกลับแล้วพี่น้องก็จะพอซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ พบพอที่หน้านะผมสวัสดีครับ